สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงจะมาเปิดกรุเพชรที่พิงตักมาได้จากตู้ตักเพชรค่ะ อี พี นี้จะมีเฉพาะชิ้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวชิ้นเล็กไว้ดู อี พี หน้านะ ชิ้นแรกจะเป็นมงกุฎนะคะ ด้านในจะใส่เครื่องประดับได้ค่ะ ส่วนชิ้นที่สองและสามจะเป็นน้องมาโยกนะคะ มาโยกอันนี้จะมีหลายสีมากเลย แต่พิงมีแค่สองสีค่ะ ชิ้นต่อไปที่ได้มาจะเป็นน้องเป็ดกาบกาบนะคะ น้องเป็ดอันนี้จะได้มาแค่หนึ่งสีค่ะ แต่แอบเห็นว่าที่ร้านมีหลายสีเหมือนกันนะ ต่อมาจะเป็นน้องสิงโตค่ะ น้องสิงโตอันนี้ก็คือเวลาตั้งเนี่ยน้องจะตั้งไม่ค่อยอยู่นะคะ เพราะว่าน้องหัวโต ต่อไปก็จะเป็นน้องหมีลีลาคูมานะคะ ได้มาสีเดียวก็คือสีชมพู ส่วนชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นน้องโลมาค่ะ ได้มาสีฟ้า ตอนแรกแอบสับสนระหว่างโลมากับปลาวาฬนะคะ ส่วนน้องปลาวาฬคือสีชมพูค่ะ ถัดมาก็จะเป็นน้องกระต่ายนะคะ ซึ่งชิ้นนี้จำได้เลยว่าตักยากมาก ชิ้นนี้จะเป็นน้องแก้วนะคะ ด้านในใส่เครื่องประดับได้ค่ะ เป็นชิ้นที่ตักได้ง่ายมาก เช่นเดียวกับน้องกระเป๋า อันนี้ก็ตักง่ายเหมือนกันค่ะ แอบมีคนลุ้นตามในคลิปด้วยนะคะ และอันนี้ก็คือกรุน้ำหอมที่เราตักมาได้นะคะ เปิดฝาไม่ได้นะ น้องน่ารักทุกสีเลยใช่ไหมล่ะ ส่วนน้องพระจันทร์กระต่ายอันนี้ก็ใช่ย่อยนะคะ ตักยากมากนะคะ ส่วนน้องปราสาทอันนี้ก็มีทั้งหมดสองสีค่ะ และชิ้นสุดท้ายของวันนี้ก็คือน้องตะเกียงอลาดินนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือกรุเพชรที่พิงตักมาจากตู้ตักเพชรทั้งหมดค่ะ มีคนถามว่าใช้ทำอะไร เอาไว้ประดับนะคะ เอาไว้ตั้งโชว์ในตู้ก็น่ารักแล้วค่ะ ใครที่อยากจะดู อี พี ต่อไปที่เป็นกรุเพชรทั้งหมดที่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ